นี่เดี๋ยวพี่พนักงานนะครับ จะพาเราไปดูนะฮะ อีกที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะไปดูนี่ก็จะเป็นการตกแต่งของคอนโดนะฮะ เห็นไหมครับ มีคนว่ายน้ำอยู่นะฮะอันนี้เขาก็จะพักอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ หลังจากที่เราลงมาจากชั้นที่6ฮะ ก็จะมีโต๊ะปิงปองนะฮะแล้วก็งูจะเป็นแสงนะครับตรงนี้จะเป็นโต๊ะปิงปองที่สามารถเล่นได้ นอกจากโต๊ะปิงปองแล้วเนี่ยสนุกเกอร์ก็มีนะฮะสำหรับคนที่ชอบแทงสนุกเกอร์นะฮะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ให้ดูนะโต๊ะสนุกเกอร์นะครับมี2โต๊ะนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้อง นี่ก็จะเป็นห้องร้องคาราโอเกะนะฮะสำหรับเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ เราสามารถร้องคาราโอเกะได้นะ นี่ก็จะเป็นระบบนะฮะเป็นงานระบบต่างๆนะครับ ความปลอดภัยนะครับ ครับผมฉุกเฉินต่างๆนะครับ
จีนมานั่นนี่ แค่นี้ครับ
น้องนะฮะ แผนกันอีกอันนี้ชัดๆอีกรอบนะนี่ก็จะเป็นห้องร้องเพลงคาราโอเกะนะ ล็อบบี้ชั้นที่5นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งของพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ก็คือว่าเป็นห้องสมุดนะครับ working zone นะ